สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงทุนในรูเล็ตในการเดินแบบโซนศูนย์นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่กลัวโซนศูนย์นะฮะสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในการลงทุนในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้จริงนะฮะโดยวิธีนี้นะฮะผมจะมีตารางการเดินเงินทั้งหมด8ไม้นะฮะก็คือไม้แรก50บาทนะฮะไม้ที่2ทบคูณ2ไปเรื่อยๆนะฮะก็คือ100บาทไม้ที่3 200บาทไม้ที่4 400บาทไม้ที่5 800บาทไม้ที่6 1,600บาทนะฮะไม้ที่7 3,200บาทและไม้สุดท้ายนะฮะไม้ที่8ก็คือ 6,400 บาทนะฮะ8ไม้ทั้งหมดนี้นะฮะจะใช้ทุนรวมทั้งหมด 12,750 บาทนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะ โดยเงินทุนที่ผมบอกนะฮะก็คือ 12,750 บาทนะฮะก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้เอา เครดิตออกนะฮะทุนผมมี 100,000 กว่าบาทนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจำเครดิตตรงนี้ช่วยผมด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะฮะว่าเราได้กำไรทั้งหมดกี่บาทนะโซนศูนย์คืออะไรนะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่คือ วงล้อของวงล้อจริงของรูเล็ตนะฮะก็คือเลข0เลข3เลข35อะไรอยู่มันจะอยู่เป็นเรียงแถวตรงนี้นะฮะโซนศูนย์ก็คือตั้งแต่เลข25จนถึงเลข22นะฮะวนมาเรื่อยๆนะฮะ25 2 21 4นี่นะฮะวนไปจนถึงเลข2นะฮะ วิธีการลงนะฮะก็คือ50บาทนะฮะ50นะฮะกดยืนยันเลยนะฮะ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพื่อนๆลง50บาทก็จริงนะฮะแต่ทุนรวมในการเก็บของคาสิโนจะอยู่ที่ไม้แรกก็คือ450บาทนะฮะเพื่อนๆไม่งงนะฮะเพื่อนๆลง50บาทแต่คาสิโนก็จะแจกแจง ชิปทั้งหมดนะฮะเป็น450บาท ทุนอาจจะสูงนะฮะเพื่อนๆคำนวณทุนของเพื่อนให้ดีนะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆยิ่งลงใกล้เลข0มากเท่าไหร่นะฮะ เรายิ่งชนะมากเท่านั้นนะฮะก็คือ32ก็คือช่องนี้นะฮะเห็นไหมฮะ มันเลข0เลข32เลข15เห็นไหมฮะมันจะอยู่ในโซนของโซน0ในโซนนี้อยู่แล้วนะฮะ มันโอกาสที่จะชนะมีสูงมากนะฮะแล้วเราได้เปรียบก็คือมันเป็นแถวเดียวกันแล้วนะฮะบวกกับการเดินเงินด้วยนะฮะมีถึง8ไม้นะฮะถือว่า เขาเรียกว่าถือว่ามีโอกาสชนะสูงมากทีเดียวนะฮะโอเคไม้หนึ่งเราก็ชนะไปนะฮะ เห็นไหมฮะ ลงถ้าเพื่อนๆมีทุนน้อยนะฮะเริ่มที่10บาทได้นะฮะหรือว่าเริ่มที่5บาทผมไม่แน่ใจที่5บาทได้ไหมฮะเริ่มที่5บาทก็ได้นะฮะกดยืนยันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ชิป5บาทลงไปทางคาสิโนก็จะเก็บ45บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆไม่งงนะฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆลง5บาทคาสิโนจะเก็บ5บาทนะฮะเพราะว่ามันจะเอา5บาทไปลงในแต่ละช่องของรูเล็ตอีกทีนะฮะทุนรวมของมันก็คือ45บาทนะฮะ ช่อง6นะฮะ6มันจะอยู่ที่โซน ข้างศูนย์นะฮะอยู่โซนนี้นะฮะ วิธีการเดินเงินนะฮะก็คือทบคูณ2นะฮะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะฮะก็คือเมื่อกี้ลง5บาทใช่ไหมฮะ ให้เพื่อนๆนำชิป10บาทลงในโซน0อีก1ที่นะฮะ6เราจะแพ้นะฮะเพราะว่า6มันจะอยู่ในโซนนี้นะฮะข้อดีของค่ายคาสิโน GPI นะฮะ สักครู่นะฮะลง10บาทนะฮะแล้วกดยืนยันนะฮะ มันจะเก็บไป90บาทนะฮะข้อดีของค่าย GPI นะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะภาพสวยมากนะฮะแทบจะไม่ delay เลยนะฮะแล้วอีกหนึ่งข้อเพื่อนๆดูนะฮะ เลขนี้นะฮะ5432นะฮะเห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ ทาง dealer จะหมุนรูเล็ตก่อนที่จะหมดเวลานะฮะนี่เท่ากับว่าเป็นการแสดงความโปร่งใสของเว็บคาสิโนของค่าย GPI อีกหนึ่งข้อนะฮะถือว่าเยี่ยมมากๆนะฮะภาพสวยไม่ delay นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่า หมุนลูกรูเล็ตก่อนที่จะหมดเวลาด้วยนะฮะไม่เหมือนบางค่ายนะฮะหลายๆค่ายก็คือ เวลาหมดก่อนแล้วหมุนลูกรูเล็ตนะฮะแต่ถ้าค่าย GPI ก็คือเวลายังไม่หมดเขาก็จะหมุนลูกรูเล็ตรอแล้วนะฮะโอเคเกมนี้เราจะแพ้ไปนะฮะเพราะว่ามันจะไปตกที่เลข1เลข1อยู่ในโซนนี้นะฮะก็คือโซนข้างศูนย์นะฮะเราจะแพ้ไปนะฮะให้เพื่อนๆทบคูณ2ก็คือ เมื่อกี้ไม้แรกเราลงที่5บาทใช่ไหมฮะไม้ที่2เราลงที่10บาทนะฮะไม้ที่3เราก็ควรที่จะลงที่20บาทนะฮะในโซน0นะฮะ โซน0 20นะฮะกดยืนยันนะฮะ ทางคาสิโนก็จะเก็บไปทั้งหมด180บาทนะฮะแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อนะฮะในการเล่น โซน0นี้นะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะเลข0เลข2เลข3นี่คือโบนัสนะฮะถ้าลูกรูเล็ตไปตกที่เลข0เลข2เลข3กำไรจะทบทวีคูณนะฮะมากกว่าไปตกที่เลข4เลข7 12 15อะไรพวกนี้นะฮะมันจะได้น้อยนะฮะนี่คือโบนัสของค่าย ของการลงโซน0นะฮะ ลงที่28นะฮะ28จะอยู่ในโซน0นะฮะก็คือตัวเลขชุดตัวเลขตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆง่ายๆนะฮะการลงทุนแบบนี้นะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆด้วยนะฮะเพื่อนๆควรที่จะไปคำนวณทุนของเพื่อนๆให้ดีนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่า ไปจัดการ คำนวณทุนของเพื่อนให้ดีนะฮะแล้วเอามาลงทุนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักหนึ่งเกมก็พอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะฮะเพื่อนๆกลัวเพื่อนๆอาจจะเบื่อนะฮะ <coughs> เดี๋ยวลง50 บาทเลยนะฮะ50นะฮะ50ทางคาสิโนก็จะเก็บไป450 บาทนะฮะก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องสร้างรายได้จากเกมช่องนี้นะฮะก็รบกวนกดติดตามด้วยนะฮะแล้วอย่าที่สำคัญนะฮะกดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะว่าผมจะอัพคลิปวันเว้นวันเลยนะฮะอัพคลิปบ่อยมากนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะผมไม่ได้ไม่เสียอะไร จากเว็บคาสิโนหรือว่าได้จากเพื่อนๆเลยนะฮะผมทำคลิปเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆ ทำกำไร ได้เหมือนผมนะฮะทุกๆวันนะฮะ500 150 บาทถือว่ากำไรแล้วนะฮะเพื่อนๆอย่าไปดูหมิ่นเงินน้อยนะฮะโอเคเกมนี้เราจะแพ้ไปนะฮะก็คือลงที่31นะฮะ เกมนี้ให้เพื่อนๆทบคูณ2ก็คือลงที่100 บาทนะฮะ เพื่อนๆสามารถกดชิปตรงนี้ได้นะฮะ นี่นะฮะภาพสวยมากนะฮะ ไม่ดีเลย์ด้วยนะฮะบางค่ายนี่โอ้ ภาพกระตุกใช่ไหมฮะ ภาพกระตุกภาพไม่สวยนะฮะเพื่อนๆลองดูค่ายนี้นะฮะภาพสวยมากนะฮะภาพนิ่งมากนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มี เว็บคาสิโนที่มั่นคงเล่นนะฮะก็สามารถคลิกเข้ามาสอบถามข้างล่างได้นะฮะผมปัก ไลน์ไว้นะฮะ หรือว่าไลน์ข้างบนนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามา สมัครไลน์เข้ามานะฮะมาถามผมนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งเว็บคาสิโนให้นะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรให้ผมด้วยนะฮะผมอยากแนะนำเว็บดีๆให้เพื่อนๆเท่านั้นแค่นั้นเองนะฮะลงที่25นะฮะก็คือตัวสุดท้ายพอดีของโซน0นะฮะก็คือเลข25นะฮะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะเราทำกำไรมา3ไม้นะฮะถือว่าเป็นกำไรที่เพื่อนๆหลายท่านคงคิดได้ใช่ไหมฮะว่าได้ประมาณเนี่ย400-500 บาทต่อวันเนี่ยฮะถือว่าเป็นกำไรที่อยู่ได้แล้วนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องไปทำงานประจำถึงทำงานประจำนะฮะมันก็ไม่ได้เหนื่อยแบบตากแดดตากลมเหมือนการทำงานประจำนะฮะ ได้แค่นี้ควรเลิกให้เป็นนะฮะเล่นให้เป็นเลิกให้เป็นนะฮะเดี๋ยวกำไรเดี๋ยวเงินมันก็จะมาเองนะฮะทำตามที่ผมบอกนะฮะแล้วก็คำนวณทุนของเพื่อนให้ดีเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ